โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้าพร Studio นะครับ ก็มาต่อกันที่บทเรียนของ Adobe Photoshop ซี ซี นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหา รูปภาพกราฟิกประเภทต้นไม้ หรือว่าเป็นประเภทใบใบไม้อะไรต่างๆ ที่จะเอาไปตกแต่งงานกราฟิกของตัวเองนะครับ โดยที่กำลังหาต้นหารูปภาพประเภทต้นไม้ .png ที่มันไม่มีพื้นหลังหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หายากหาไม่เจออะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะหาเจอ แต่พื้นหลังเป็นสีขาวเงี้ยขี้เกียจเอามา die cut หรือว่าเป็นลบพื้นหลังออกอะไรเงี้ยก็ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆเนาะโดยการที่เราไม่ต้องไปหาเราเราเราไม่ต้องไปใช้รูปอะไรพวกนั้นนะครับ เราสร้างต้นไม้อะไรพวกนี้ขึ้นมาเองได้นะครับ โดยใช้ Adobe Photoshop ตัวนี้นะครับโอเค มาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับโอเค อันดับแรกเนาะผมก็จะไปไป สร้างงานขึ้นมาก่อนครับไฟล์ new เนาะผมก็จะเอาขนาดแล้วแต่ว่าใครจะกำหนดขนาดไหนเนาะผมจะเอาเลือกเอาง่ายๆแถวๆนี้แหละนะครับผมก็ create ขึ้นมานะครับ เป็นประมาณนี้เนาะทีนี้พอผม create ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ผมก็จะมี layer background หรือว่าใครมี layer แรกตัวนี้ผมก็จะ เอาเป็นพื้นหลังสีขาวหรือสีดำก็ได้ใครจะเปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีขาวก็ ใครจะเปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีดำก็แค่เทสีดำลงไปอะไรประมาณนี้นะครับอ่าโอเคทีนี้ พอเราได้งานขึ้นมาอันหนึ่งอันละเราก็ต้องมาสร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer ก่อนนะครับ อ่าเป็น layer เปล่าๆนะครับ layer หนึ่ง layer เปล่าๆหนึ่ง layer เนาะเอาไว้สำหรับอ่าสร้างต้นไม้ขึ้นมานะครับแล้วเก็บไว้ใน layer นี้นะครับโอเค อ่าผมจะสร้างวิธีแรกก่อนก็คือสร้างขึ้นมาเลยโดยตรงนะครับต้นไม้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นต้นที่ลำต้นที่ตรงนะครับตรงตรงขึ้นข้างบนเลยอะไรประมาณนั้นอะเส้นตรงเลยอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเราก็สามารถสร้างขึ้นมาง่ายๆเลยโดยการกดคลิกที่ layer หนึ่งนะครับจากนั้นไปที่ filter เนาะแล้วก็ไปที่ render จากนั้นก็ไปที่ Tree ตัวนี้นะครับปึ๊บ อ่ามันก็จะ เปิดหน้าต่าง Tree นี้ขึ้นมานะครับทีนี้พอเปิดหน้าต่างมาปุ๊บทีนี้เราก็ อ่าสามารถเลือกปรับได้ละว่าเราจะเอาต้นอะไรนะครับโดยไปที่ blade blade อ่า blade tree tab tree type ตัวนี้นะครับก็คือจะมีให้เลือกประมาณสามสิบสี่ต้นเนาะใครบางผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันเวอร์ชันอื่นหรือว่าเวอร์ชันเก่ากว่านี้จะมีให้เลือกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็มันจะมีต้นต้นให้เลือกอยู่ประมาณนี้เราก็สามารถเลือกเลยว่าเราจะเอาต้นไหนนะครับมันก็จะ render อ่า generate ขึ้นมาเป็นต้นไม้ประมาณนี้นะครับเป็นคล้ายๆแบบสามมิตินะครับสามารถปรับแสงได้เนาะปรับแสงว่าเราจะเอาแสงเข้าทางไหนอะไรยังไงแบบนี้นะครับสามารถปรับแสงได้แล้วก็ปรับอ่า ขนาดเอ่อความเยอะของใบนะครับ ความเยอะของใบจะเอาใบเยอะใบน้อยอะไรอย่างนี้ เหลือแต่กิ่งเหลือแต่ก้านอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งภาพที่ภาพภาพที่ render ออกมาเนี่ยมันจะเป็นประเภทของสามมิติเนาะอาจจะไม่สมจริงเท่ากับต้นไม้จริงที่เราไปหานะครับ แต่ก็พอจะหลอกตาคนดูได้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเราก็แค่ปรับละว่าจะเอาต้นสูงขนาดไหน เตี้ยขนาดไหนลำต้นยาวขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ลำต้นอ้วนขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเลือกประมาณนี้ พอเราตั้งค่าอะไรเสร็จปุ๊บกดโอเคนะครับ มันก็จะ generate ขึ้นมาเป็นต้นไม้ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบไม่มีพื้นหลังนะครับ เป็นต้นไม้แบบต้นไม้เปล่าๆเนาะแบบไม่มีพื้นหลังแบบนี้เลยนะครับ อยู่ใน layer หนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนาะทีนี้มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีกับการวิธีคล้ายๆกับการสร้างไฟ ซึ่งต้นไม้ก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะอยากได้ต้นไม้แบบต้นไผ่ที่แบบงอตามเป็นเส้นกรอบเป็นกรอบรูปอะไรเงี้ยงอไปตามตามเส้นโค้งที่เรากำหนดอะไรเงี้ยทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับอ่าโอเค โดยการไปที่สร้าง part ที่หนึ่งขึ้นมานะครับ โดยใช้ Pen Tool นี่แหละเหมือนผมก็จะวาดโค้งไปเลยอ่าผมก็จะลองวาดโค้งประมาณนี้นะครับอ่าพอโค้งพอได้โค้งแบบนี้ปุ๊บนะครับอ่า part หนึ่งเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะได้เส้นโค้งมาหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้เราจะสร้างอ่าต้นไม้ขึ้นมาอีก เราก็ต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับปุ๊บเป็น layer สองอ่าทีนี้ layer สองตัวเนี้ยผมจะให้ต้นไม้มันโค้งตามที่ผมวาดตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น part หนึ่งแล้วก็เลือก layer สองตัวนี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ filter นะครับ Render Tree เหมือนเดิมนะครับปุ๊บทีนี้สังเกตว่าเราจะเห็นต้นไม้ที่เราว่าที่เรา generate ขึ้นมาเนี่ยมันจะโค้งตามที่เราวาดแล้วนะครับ มันก็จะเป็นต้นที่โค้งๆแบบนี้นะครับอ่าคุณอาจจะเลือกเป็นต้นอื่นก็ได้นะครับ ที่มันแบบอ่าดูสวยงามหน่อยอย่างเช่นต้นไผ่อย่างเงี้ยอ่ามันก็จะเป็นต้นไผ่โค้งๆแบบนี้นะครับ ดูสวยงามเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคปุ๊บอ่าเราก็จะได้ต้นไผ่เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบโค้งๆแบบนี้เนาะอ่าอ่าสังเกตว่ามันจะตัดไปนะครับ คืออ่าต้องบอกไว้ก่อนว่าการ generate ต้นไม้ตัวนี้ออกมาเนี่ยอ่าต้นไม้ที่เราปรับออกมาเนี่ยมันจะได้ภาพตามที่ตามขนาดของ layer หรือว่าขนาดรูปที่เรากำหนดมาตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับเยอะไปอะไรเงี้ยแล้วมันเลยขอบออกไปเนี่ยมันก็จะตัดออกออกอัตโนมัตินะครับ ทางที่ทางที่ดีก็อ่าคำนวณดีๆนะครับ ลองกะดีๆนะครับ ว่าจะให้มันอ่าโค้งอะไรขนาดไหนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นการสร้างต้นไม้ตามเส้นโค้งที่เราวาดขึ้นมาแบบใช้ Pen Tool นะครับอ่าที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละอ่าก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเอาไปใช้ประยุกต์ทำงานกราฟิกประเภทไหนเนาะเอาไปประดับตกแต่งอะไรยังไงนะครับ ก็สำหรับ สำหรับในคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามอะไรมาได้นะครับ ก็ถ้าเกิดผม ตอบได้ผมก็จะตอบเนาะ ถ้าเกิดใครที่มีความรู้เพิ่มเติม อยากจะเสริมก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ